สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามา มันจะมาพร้อมเสียงไก่ขันนะคะ เรามาดูพลังงานของพี่ไพ่วันนี้กันนะคะ ว่าจะมีข้อความอะไรบอกเรานะคะในวันนี้ พลังงานใบแรกนะคะที่ขึ้นมาก็คือ 7 ดาบ อันนี้เป็น Special Card นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Two of Cup นะคะ 10 ถ้วย แล้วก็ใต้สำรับจะเป็น 3 ไม้เท้า มาดูพลังงานหน้าไพ่กันก่อนนะคะ อันดับแรกคือสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะกำลังคิดโปรเจกต์กำลังมีโปรเจกต์กำลังคิดหาช่องทางรายได้ใหม่ๆ มีโปรเจกต์ลับๆที่เรากำลังทำอยู่ เรากำลังวางแผน หรือแม้กระทั่งคุยงานอะไรที่มันเป็นแบบลับๆยังไม่เปิดเผยอยู่นะคะ พี่ไพ่บอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะมีความยิ่งใหญ่และสามารถแบบนำพาการเจริญเติบโตมาให้กับเราได้นะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่มีคุณค่ามาก มีคุณค่าสามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวเองและองค์กรบริษัทตัวเราได้นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่โปรเจกต์เนี้ยที่เรากำลังจะนำไปเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการเป็นที่ยอมรับและมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันจะนำพาแบบชื่อเสียงมาสู่ตัวเรานะคะเพื่อนๆ เป็นโปรเจกต์ที่มีความค่อนข้างที่จะมีความยิ่งใหญ่ และมีความมั่นคงจะเป็นที่ที่ยอมรับให้กับเรามากๆเลย มันสามารถต่อยอดโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่มีการคิดมานานสักพักแล้วนะคะในการคิดแผนการนี้ขึ้นมานะคะ รอแค่เวลาที่จะแบบเปิดเผย รอแค่เวลาที่จะปล่อยผลงานหรือว่าเปิดเผยผลงานนี้ออกไปสู่แบบสายตาคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็เปลี่ยนชีวิตนำพาความมั่นคงมาสู่ตัวบริษัทหรือตัวงานที่เราทำได้เลยเนาะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ หรือใครกำลังแบบแอบซุ่มแอบทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ ที่แบบดีมากๆ คุณคิดถูกแล้วนะคะในตัวในแผนงานนี้นะคะประมาณนั้นใครก็ตามที่มีความคิดที่จะทำอะไรอยู่ภายในใจอะมีแผนการที่จะต่อเติมขยายคิดงานคิดโปรเจกต์หาช่องทางรายได้อะไรใหม่ๆหรือมีช่องทางอะไร ที่เราคิดอยู่ในใจเราอะมันดีมากๆเลยนะคะตอนเนี้ยมันเป็น ไพ่ใบนี้พลังงานไพ่ใบนี้ปั๊บก็จะประมาณว่า สิ่งที่เราคิดอยู่ในใจอะค่ะโปรเจกต์ที่เราคิดอยู่ในใจแผนการอะไรต่างๆที่เราคิดอยู่ในใจอะค่ะ มันจะดีและสามารถทำให้เรามั่นคงได้ในอนาคตถ้าใครจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็ คุณทำถูกแล้วคุณมาถูกแล้วสามารถทำได้เลยปล่อยผลงาน ออกมาได้เลยนะคะจะมีคนคอย support จะมีคนให้ความช่วยเหลือ จะมี คนเข้ามา support ช่วยเหลืออุดหนุน เราในตรงนี้นะคะประมาณนี้ค่ะ